คลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาค่ะ วันนี้ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กุลินีมุทากลิน รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ สำหรับหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ก็อยู่ภายใต้หัวข้อผู้นำหญิงกับการจัดการวิกฤตโควิด สิบเก้า หรือการระบาดของไวรัสโคโรนานะคะคือในปีที่แล้วเนี่ยคือปี สองพันยี่สิบ เนี่ยนิตยสาร Forbes เนี่ยได้เผยแพร่บทความชิ้นหนึ่งนะคะ บทความชิ้นนี้เนี่ยมีชื่อบทความว่า What do countries with the best coronavirus responses have in common Women Leader นะคะ ก็คือสิ่งที่ประเทศเนี่ยที่สามารถรับมือกับการระบาดของโควิด สิบเก้า ได้ดีมีร่วมกันก็คือผู้นำหญิงนะคะทีนี้ทำไมนิตยสาร Forbes เนี่ยตั้งหัวข้อแบบนี้นะคะ ก็คือเขาพบว่ามีการสำรวจว่าประเทศที่มีผู้นำหญิงเนี่ยค่ะ ไล่เลียงไปตั้งแต่ผู้นำหญิง เจ็ด คนจาก เจ็ด ประเทศ ซึ่งเป็นตัวอย่างของนิตยสาร Forbes เนี่ยนะคะ มีประสิทธิภาพเนี่ยในการจัดการกับการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาเนี่ยได้ดีกว่าเมื่อเทียบกับประเทศที่มีผู้นำเป็นผู้ชายนะคะ เจ็ด ประเทศซึ่งนิตยสาร Forbes เนี่ยยกมาเป็นตัวอย่างก็ไล่เรียงไปตั้งแต่ประเทศเยอรมนีนะคะ ที่มีผู้นำอย่างอดีตนายกรัฐมนตรีแองเกลาเมเคลนะคะ ประเทศไต้หวันที่มีผู้นำอย่างไฉอิงเหวินนะคะ ประเทศนิวซีแลนด์ซึ่งมีอาจินดา อาซินดาอาร์เดนเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ ประเทศไอซ์แลนด์ซึ่งมีแคทรีนยาคอบดอตทรีเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ ประเทศฟินแลนด์นะคะ แล้วก็อาน่าชูบาร์กเนี่ยจากประเทศนอร์เวย์นะคะ รวมถึงเมตเต้เฟเดริกเซนเนี่ยซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของเดนมาร์กนะคะ เจ็ดประเทศเหล่านี้เนี่ยก็มีผู้นำนะคะ หรืออดีตผู้นำในช่วงที่ไวรัสโคโรนาระบาดเนี่ยในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเป็นผู้หญิงนะคะ ทีนี้การที่มีผู้นำเป็นผู้หญิงเนี่ยบทความก็ระบุว่าการมีผู้นำเป็นหญิงเนี่ยก็แสดงให้เห็นหลังจากผู้นำเหล่านี้ดำเนินนโยบายในการควบคุมนะคะ การระบาดของไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า เนี่ยว่ามีประสิทธิภาพมากกว่านะคะ ประสิทธิภาพมากกว่ามันสะท้อนผ่านอะไร ประสิทธิภาพที่มากกว่าเนี่ยก็สะท้อนผ่านอัตราการตาย หรืออัตราการติดเชื้อนะคะโควิด สิบเก้า ในประเทศเหล่านี้เนี่ยซึ่งอยู่ในอัตราซึ่งน้อยกว่านะคะ ประเทศที่มีผู้นำเป็นผู้ชาย ทีนี้เขาก็พยายามจะอธิบายสาเหตุนะคะ ว่าอะไรนำมาซึ่งประสิทธิภาพเหล่านี้คืออัตราการตายที่ลดลงกับอัตราการติดเชื้อซึ่งอาจจะน้อยกว่านะคะ ก็เหตุผลก็มีตั้งแต่เรื่องของวิธีการรับมือที่ รวดเร็วนะคะ ตรงแล้วก็เฉียบขาดมากกว่า ซึ่งวิธีการเหล่านี้เนี่ยผู้คนก็มักจะคาดหวังว่าจะพบในผู้ชายหรือผู้นำที่เป็นชายนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะแองเกลาเมเคลเนี่ยผู้นำเยอรมนีเนี่ยก็ใช้การบอกความจริงแก่ประชาชนอย่างสุขุมและรวดเร็วถึงความรุนแรงของสถานการณ์การระบาดของไวรัสเนี่ยในเยอรมนี ซึ่งการแสดงออกดังกล่าวเนี่ยก็ทำให้ ผู้คนชาวเยอรมันเนี่ยมีความระมัดระวังตัวมากขึ้นนะคะ เพราะบอกว่าเป็นการพูดความจริงนะคะ ก็ทำให้ ผู้คนเนี่ยมีความระมัดตัวระมัดระวังตัวมากขึ้น แล้วก็ไม่ลังเลที่จะออกมาตรการการจัดการปัญหา แล้วก็เริ่มดำเนินการตรวจคัดกรองผู้ติดเชื้ออย่างรวดเร็วนะคะ ในขณะที่อาจาซินดาอาร์เดนเนี่ยผู้นำนิวซีแลนด์เนี่ยก็มี การจัดการซึ่งเด็ดขาดคล้ายๆกัน ก็คือการออกมาตรการสูงสุดในการปิดประเทศรวมถึงสั่งกักตัวผู้ที่เดินทางเข้าประเทศแล้วก็ห้ามคนต่างชาติเนี่ยเข้าประเทศเนี่ยในเวลารวดเร็วนะคะ ซึ่งสองคนนี้ก็มีการดำเนินนโยบายซึ่งเขาเรียกค่อนข้างแข็งกร้าวนะคะ เช่นเดียวกับไฉอิงเหวินเนี่ยที่เป็นผู้นำไต้หวันเนี่ยก็ออกมาตรการที่เด็ดขาดในการปรับประชาชนซึ่งฝ่าฝืนกฎหมายควบคุมโรครวมถึงสกัดการเดินทางระหว่างจีนกับไต้หวันนะคะ ในช่วงแรกของการระบาดก็เนื่องจากว่าไต้หวันเนี่ยก็เคยได้รับบทเรียนนะคะจากการระบาดของโรคซาร์มาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย character ของสามคนนี้หรือนโยบายที่สาม ผู้นำหญิงเนี่ยดำเนินนโยบายก็มีความแข็งกร้าวเที่ยงตรงและก็เด็ดขาดนะคะ ซึ่งเป็น character คล้ายๆกับสิ่งที่ผู้คนคาดหวังที่จะพบจากผู้นำชายนะคะ ในทางกลับกันสิ่งที่ย้อนแย้งก็คือผู้นำหญิงคนอื่นๆนะคะ อย่างเช่นผู้นำของนอร์เวย์แล้วก็ผู้นำของเดนมาร์กเนี่ยก็เลือกที่จะใช้การสื่อสารกับเยาวชนผ่านการจัดแถลงข่าวโดยให้เวลากับการอธิบายและตอบคำถามกับเยาวชนเป็นหลักนะคะ ส่วนผู้นำของนิวซีแลนด์จาซินดาอาร์เดนเนี่ยก็มีวิธีการสื่อสารซึ่งให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายนะคะ แล้วก็สื่อสารโดยตรงอาจจะผ่านไลฟ์สดผ่านทาง Facebook นะคะ แล้วก็เปิดให้ประชาชนเนี่ยได้ซักถามปัญหาที่ตัวเองสงสัยเนี่ยจากมาตรการการปิดประเทศซึ่ง นิวซีแลนด์ในขณะนั้นเนี่ยกำลังดำเนินอยู่นะคะ ทีนี้ ลักษณะที่ผู้นำแบบนอร์เวย์ผู้นำแบบนิวซีแลนด์ผู้นำของเดนมาร์กที่เป็นผู้หญิงทำเนี่ย มันก็ย้อนแย้งกับลักษณะแข็งกร้าว เที่ยงตรงแล้วก็รวดเร็วแบบ กลุ่มแรกนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยก็เน้นความใส่ใจความเห็นอกเห็นใจ การปกป้องคุ้มครอง การดูแล ซึ่งอันนี้ก็เป็นคุณลักษณะซึ่งผู้คนมักจะคาดหวังว่าจะพบจากผู้นำหญิงนะคะ เราก็จะพบว่าเฮ้ยมันมีความย้อนแย้งในการอธิบายว่า คุณลักษณะของผู้นำหญิงแบบไหนล่ะ ซึ่งทำให้ผู้นำหญิงเนี่ยประสบผลสำเร็จในการจัดการกับวิกฤตไวรัสโคโรนานะคะ จากคุณลักษณะที่ย้อนแย้งดังกล่าวเนี่ยเราก็พยายามจะหยิบหางานวิจัยเนี่ยค่ะมาให้คำอธิบายกับ การที่นิตยสาร Forbes เนี่ยอธิบายความย้อนแย้งดังกล่าวให้เราเห็นขึ้นมาชี้ให้เห็นขึ้นมานะคะ มันก็มีงานวิจัยอยู่สองชิ้นนะคะ ซึ่งน่าจะช่วยให้เราตอบคำถามหลักๆสองคำถามได้ คำถามหลักแรกก็คือมันมีความแตกต่างระหว่างผู้นำหญิงกับชายในการจัดการวิกฤตการระบาดของไวรัสโคโรนาหรือเปล่านะคะ แล้วก็อะไรที่ทำให้ถ้ามีนะคะ ก็คือถ้า ผู้หญิงเนี่ยที่เป็นผู้นำเนี่ยมีประสิทธิภาพในการจัดการกับไวรัสโคโรนาเนี่ยได้ดีกว่าผู้ชายเนี่ยถ้ามีเนี่ยอะไรล่ะ คือสิ่งที่ ผู้นำหญิงมีต่างจากผู้นำชายแล้วทำให้มันเกิดการจัดการการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยที่มีประสิทธิภาพมากกว่านะคะ งานชิ้นแรกอะค่ะที่หยิบขึ้นมา ก็คืองานชิ้นที่ชื่อว่า Women in Power Female Leadership and Public Health Outcome During the โควิด สิบเก้า Pandemic นะคะ งานชิ้นนี้เนี่ยก็ออกมาเมื่อปีที่แล้วคือปีเดียวกับที่นิตยสาร Forbes รายงานเรื่องผู้นำหญิงกับการระบาดของ โคโรนาไวรัสนะคะ การศึกษาในงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยก็ใช้ข้อมูลนะคะจาก สามสิบห้า ประเทศ ซึ่งเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางระดับสูงถึงรายได้สูงนะคะ แล้วประเทศเหล่านี้เนี่ย ก็มีดัชนีการพัฒนามนุษย์ในระดับสูง และก็อยู่ในระบอบประชาธิปไตยนะคะ ยกเว้นประเทศจีนเนี่ยซึ่งถูกนับรวมเข้ามาในการศึกษาด้วยเนื่องจากเป็นประเทศแรกเนี่ยที่เกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ ในจำนวน สามสิบห้า ประเทศเนี่ยที่ศึกษาเนี่ย สิบ ประเทศเนี่ยมีผู้นำเป็นหญิงนะคะ และอีก ยี่สิบห้า ประเทศเนี่ยมีผู้นำเป็นผู้ชายนะคะ การพิจารณาเนี่ยเขาก็พิจารณาจากตัวแปร คืออัตราการเสียชีวิตของโควิดเนี่ยต่อจำนวนประชากรนะคะ จำนวนวันที่มีการรายงานว่าพบคนเสียชีวิต จำนวนคนเสียชีวิตสูงสุดรายวัน และอัตราการตายส่วนเกิน ก็คืออัตราการตายซึ่งนอกจาก จะครอบคลุมถึงผู้ที่ตายจากโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ยก็ยังครอบคลุมถึงการเสียชีวิตอื่นๆในช่วงเวลาเดียวกันด้วยนะคะ ผลการศึกษาค่ะพบว่า ประเทศที่มีผู้นำเป็นหญิงเนี่ยมีอัตราการตายจากโควิดน้อยกว่า รวมถึงมีประสิทธิภาพในการทำให้อัตราการตายเนี่ยลดระดับลงอย่างรวดเร็ว มีจำนวนวันที่มีคนตายน้อยกว่า และก็ต่ำกว่า เมื่อเทียบกับประเทศที่มีผู้นำเนี่ยเป็นผู้ชายนะคะ ทั้งก็ยังมีอัตราการตายส่วนเกินเนี่ยน้อยกว่านะคะ โดยคำอธิบาย หรือสาเหตุที่ทำให้เกิดความแตกต่างดังกล่าวเนี่ย ในงานวิจัยชิ้นนี้อธิบายว่าเกิดจากสองส่วนนะคะ ส่วนแรกก็เกี่ยวพันกับลักษณะการดำเนินนโยบายของผู้นำหญิงที่มีความรวดเร็วเนี่ยในการใช้มาตรการที่เข้มงวดมากกว่าเมื่อเริ่ม การแพร่ระบาดเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงการให้ความสำคัญกับ มิติทางด้านสาธารณสุขกับสุขภาพก่อนมิติทางเศรษฐกิจ แล้วก็ การประสบผลสำเร็จเนี่ยในการขอความร่วมมือจากประชาชนมากกว่านะคะ อันนี้คือส่วนของปัจจัยการอธิบายส่วนแรก ส่วนที่สองเนี่ยเขาบอกว่าเป็นปัจจัยเชิงโครงสร้างนะคะ ปัจจัยส่วนแรกเป็นปัจจัยในเรื่องคุณลักษณะของผู้นำ ปัจจัยส่วนที่สองก็เป็นเรื่องของโครงสร้าง โดยประเทศที่มีผู้นำเป็นหญิงเนี่ยก็มักเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญกับความเท่าเทียมกันทางสังคม ความต้องการของมนุษย์และความเอื้ออาทรมาก มากกว่าอยู่แล้วนะคะ ประเทศเหล่านี้ก็ยังมีวาระทางการเมืองหรือการกำหนดนโยบายที่เน้นความอยู่ดีกินดีของผู้คนและสิ่งแวดล้อมมากกว่า สองปัจจัยนี้ก็ส่งผลให้นะคะ ประเทศที่มีผู้นำเป็นหญิงเนี่ย มีประสิทธิภาพในการดำเนินนโยบาย ป้องกันหรือว่าป้องปรามการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา ได้ดีกว่านะคะ ส่วนงานวิจัยชิ้นที่สองเนี่ย ก็ชื่อว่า Leading the Fight Against the Pandemic Does Gender Really Matters นะคะ ก็ออกมาในปีเดียวกันคือปี สองพันยี่สิบ นะคะ การศึกษาชิ้นนี้เนี่ยก็จะใช้ข้อมูลเนี่ยมากกว่าการศึกษาในชิ้นแรกก็คือมีข้อมูลจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ประเทศนะคะ โดยจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ประเทศเนี่ยก็มีประมาณ สิบเก้า ประเทศเนี่ยที่มีผู้นำเป็นหญิงนะคะ ซึ่งก็เป็นสัดส่วนที่น้อยกว่านะคะ ก็คือ สิบเก้า ประเทศเป็นผู้นำเป็นหญิง แล้วก็อีกประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าประเทศเนี่ยก็มีผู้นำเป็นชายนะคะ ทั้งนี้การศึกษาเนี่ยก็ อธิบายว่าประเทศที่เลือกมามันก็จะมีลักษณะทางประชากรและสังคมที่หลากหลาย จึงเลือกเปรียบเทียบนะคะ ประเทศ ที่มีคุณลักษณะเนี่ยใกล้เคียงกันนะคะ ก็ โดยการทำจากเครื่องมือเชิง เศรษฐมิตินะคะ เพื่อจะเปรียบเทียบแล้วก็ขจัด bias บางอย่างออกไป ผลการศึกษาเนี่ยพบว่าการจัดการการระบาดของ โควิด สิบเก้า ในประเทศที่มีผู้นำหญิงเนี่ยมีผลลัพธ์ที่ดีกว่าเมื่อควบคุมตัวแปรต่างๆ อย่างเช่นความแตกต่างทางด้านผลิตภัณฑ์ภายในประเทศต่อหัว ขนาดประชากร ขนาดประชากรในเมือง สัดส่วนของผู้สูงวัยนะคะ ก็พบว่าประเทศที่มีผู้นำหญิงก็เช่นเดียวกับงานชิ้นแรกก็คือมีผลการดำเนินนโยบายที่ดีกว่า ก็คือมีสะท้อนผ่านอะไรก็สะท้อนผ่านอัตราการติดเชื้อและอัตราการตายเนี่ยที่น้อยกว่าประเทศที่มีผู้นำเป็นชายค่ะ ในงานชิ้นนี้ยังอธิบายเพิ่มเติมว่าถ้าเพิ่มนะคะการพิจารณาอีกสามปัจจัยเข้าไปหรือสามตัวแปรหลักเข้าไปเนี่ย ก็คือเรื่องระบบสาธารณสุขของประเทศนั้นว่าดีไม่ดีนะคะการเปิดให้มีการเดินทางจากต่างประเทศว่ามากหรือน้อยแล้วก็ ความเท่าเทียมกันทางเพศเข้าไปเนี่ยก็จะพบว่านะคะ ในประการแรกถ้าเพิ่มปัจจัยเรื่องระบบสาธารณสุขของประเทศเข้าไปโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยเขาคาดหวังคาดหมายอะค่ะว่าประเทศที่มีระบบสาธารณสุขที่ไม่ดีก็มีแนวโน้มที่จะต้องทำการปิดประเทศที่เร็วกว่านะคะประเทศที่มีระบบสาธารณสุขที่ดีเนื่องจากว่าถ้าประเทศนั้นมีระบบสาธารณสุขที่ไม่ดีเนี่ยเขาก็จะมีความกังวลต่อผลกระทบทางสาธารณสุขมากกว่าเช่นประเทศอินเดียกับประเทศแอฟริกาใต้เนี่ยระบบสาธารณสุขเขาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเพราะนั้นก็มีแนวโน้มว่าน่าจะปิดประเทศเร็วกว่าแต่ในความเป็นจริงแล้วในการศึกษาก็พบว่าประเทศที่มีผู้นำหญิงเนี่ย และก็มีระบบสาธารณสุขที่ค่อนข้างดีด้วยอย่างเยอรมนีกับไต้หวันเนี่ยกับดำเนินนโยบายปิดประเทศซึ่งเร็วกว่าแล้วก็ส่งผลนะคะให้สามารถควบคุมอัตราการติดเชื้อและอัตราการตายเนี่ยจากโควิด สิบเก้า ได้มากกว่าค่ะนะคะทีนี้ปัจจัยประการที่สองเนี่ย ที่งานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยเพิ่มเติมเข้ามาคือปัจจัยทางด้านการเปิดให้มีการเดินทางจากต่างประเทศนะคะเราก็จะสามารถอนุมานคร่าวๆได้ว่าถ้ามีการเปิดให้มีการเดินทางจากต่างประเทศมากกว่าหรือมีการติดต่อจากผู้คนที่เดินทางจากต่างประเทศมากกว่าก็มีแนวโน้มว่าจะได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยมากกว่าจากการศึกษาเนี่ยก็พบว่าถ้าทำการควบคุมปัจจัยดังกล่าวให้อยู่ในลักษณะที่ใกล้เคียงกันก็พบว่าประเทศที่มีผู้นำเป็นหญิงเนี่ยก็มีอัตรา การตายจากโควิด สิบเก้า น้อยกว่า แล้วก็ แต่ว่าไม่ได้มีอัตราการติดเชื้อที่น้อยกว่ามากนักนะคะผลดังกล่าวก็แสดงว่าประเทศที่มีผู้นำเป็นหญิงเนี่ย เผชิญกับอัตราการติดเชื้อที่ใกล้เคียงกับประเทศที่มีผู้นำเป็นผู้ชายค่ะแต่ว่าสามารถจัดการหรือ manage ได้ดีกว่าก็ทำให้อัตราการตายน้อยกว่าซึ่งชี้ให้เห็นว่าสามารถดำเนินนโยบายเนี่ยได้มีประสิทธิภาพมากกว่านะคะส่วนปัจจัยประการที่สาม ซึ่งงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยได้ขยาย ความมาอธิบายก็คือปัจจัยเรื่องของอัตรา ความเท่าเทียมกันนะคะระหว่างเพศสภาพโดยใช้ดัชนีการชี้วัดที่เรียกว่า จี ไอ ไอ จี ไอ ไอ ก็คือ Gender Inequality Index นะคะมาอธิบายโดยมองว่าประเทศที่เลือกผู้นำเนี่ยที่เป็นผู้หญิงโดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็น่าจะมีความเท่าเทียมกันทางเพศสภาพมากกว่าประเทศที่ไม่ได้เลือกผู้นำที่เป็นผู้หญิงนะคะเมื่อควบคุมปัจจัยด้านความเท่าเทียมกันทางเพศดังกล่าวแล้วเนี่ยก็จะพบว่าประเทศที่มีผู้นำเป็นหญิงเนี่ยก็ยังมีการดำเนินนโยบายการควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งดีกว่าประเทศที่มีผู้นำเป็นผู้ชายนะคะทีนี้คำอธิบายที่เขาอธิบายเขาก็พยายามหาคำอธิบายว่าเอ๊ะถ้ามันมีผลลัพธ์ที่ดีเนี่ยมากกว่าจากการบริหารของผู้นำหญิงในการควบคุมการระบาดของไวรัสโคโรนาล่ะอะไรล่ะที่เป็น ส่วนแตกต่างของผู้นำหญิงนะคะเขาก็อธิบายว่าผู้นำหญิงเนี่ยมีการตัดสินใจและการตอบสนองที่รวดเร็วกว่าในหลายกรณีผู้นำหญิงเหล่านี้ก็ทำการปิดประเทศเร็วกว่าผู้นำชายที่เผชิญกับสถานการณ์เดียวกันทั้งผู้นำหญิงเหล่านี้เนี่ยก็ได้รับความร่วมมือจากประชาชนมากกว่านะคะสิ่งที่น่าสนใจสำหรับการศึกษาชิ้นนี้ก็คือการใช้พฤติกรรมศาสตร์และการใช้ประสาทวิทยาศาสตร์นะคะโดยเอามาอธิบายโดยพบว่าเพศสภาพที่แตกต่างกันเนี่ยมีมุมมองต่อความเสี่ยงที่แตกต่างกันนะคะในเชิงพฤติกรรมศาสตร์ก็คือผู้นำหญิงเนี่ยหลีกเลี่ยงความเสี่ยงในการสูญเสียชีวิตของผู้คนมากกว่าในขณะเดียวกันก็กลับรับความเสี่ยงในผลกระทบทางเศรษฐกิจจากการปิดประเทศได้มากกว่านะคะการศึกษาในงานชิ้นนี้เนี่ยอธิบายว่าเมื่อเผชิญกับภาวะการที่เลวร้ายเนี่ยผู้หญิงจะคาดหมายในทางที่เลวร้ายกว่าและก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงความสูญเสียมากกว่านะคะผู้นำหญิงเหล่านี้เนี่ยก็เลยดำเนินนโยบายตอบโต้หรือตอบรับกับวิกฤตการณ์ได้รวดเร็วและเข้มข้นกว่าขณะที่ผู้ชายเนี่ยจะตอบสนองต่อวิกฤตการณ์เหล่านี้ด้วยความโกรธนะคะแล้วก็ผู้ชายอาจจะมีความเชื่อมั่นมากเกินไปในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนจึงมีความระมัดระวังน้อยกว่าในการดำเนินนโยบายนะคะทีนี้การที่มาตรการเนี่ยในการควบคุมหรือว่าป้องปรามโควิด สิบเก้า เนี่ยมันจะส่งผลกระทบในทางลบทางเศรษฐกิจมากกว่าเพราะฉะนั้นผู้นำชายก็อาจจะคำนึงถึงผลกระทบในทางเศรษฐกิจมากกว่าจึงดำเนินนโยบายได้ช้ากว่านะคะในเชิงประสาทวิทยาศาสตร์เนี่ยก็อธิบายว่าเมื่อขจัดความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรมออกไปเนี่ยก็จะพบว่าผู้หญิงและผู้ชายก็มีความรู้สึกด้านการเห็นอกเห็นใจผู้อื่นที่แตกต่างกันซึ่งอาจจะส่งผลกระทบเนี่ยต่อการตัดสินใจที่แตกต่างกันไปของผู้นำหญิงและผู้นำชายนะคะก็อาจจะอธิบายได้คร่าวๆว่ามันก็ทำให้เห็นภาพว่าทำไมในขณะที่ผู้หญิงเนี่ยยอมรับความเสี่ยงที่มากกว่าในเรื่องของผลกระทบในเชิงเศรษฐกิจแต่ยอมรับความเสี่ยงได้น้อยกว่าในเรื่องของผลกระทบในเชิงสุขภาพผลกระทบต่อผู้คนนะคะชีวิตของผู้คนเหล่านี้ก็เลยทำให้ผลลัพธ์มันออกมาอย่างที่ผลการผลการศึกษาของงานชิ้นนี้ได้อธิบายไปในข้างต้นนะคะนอกจากนี้ก็มีการอธิบายถึงสไตล์ที่แตกต่างกันรูปแบบที่แตกต่างกันของผู้นำหญิงและผู้นำชายนะคะซึ่งเราก็จะพบว่ามันมีทั้งส่วนเหมือนและส่วนต่างนะคะส่วนที่ต่างกันที่งานวิจัยชิ้นนี้พบก็คือผู้นำชายเนี่ยมีสไตล์หรือรูปแบบเนี่ยที่มุ่งเน้นความสำเร็จที่งานนะคะส่วนผู้นำหญิงเนี่ยจะมีรูปแบบหรือว่าเป้าหมายที่เน้นเรื่องความสัมพันธ์กับบุคคลเนี่ยส่วนบุคคลนะคะหรือ personal relation ระหว่างบุคคลต่างๆก็ทำให้รูปแบบการทำงานของผู้นำหญิงเนี่ยมันมีความเป็นประชาธิปไตยแล้วก็ต้องการการมีส่วนร่วมมากกว่าเพราะนั้นผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือผู้นำหญิงเนี่ยก็มักจะได้รับความร่วมมือจากประชาชนมากกว่าเมื่อเทียบกับผู้นำชายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การหลีกเลี่ยงความเสี่ยงเนี่ยโดยการคำนึงถึงความสูญเสียของชีวิตของผู้คนนะคะ การเห็นอกเห็นใจผู้อื่น รูปแบบการสื่อสารที่เน้นการมีส่วนร่วมและเป็นประชาธิปไตยเนี่ยจึงเป็นปัจจัยสำคัญร่วมกันที่ทำให้ผู้นำหญิงในหลายประเทศเนี่ยประสบผลสำเร็จในการจัดการกับแพร่ระบาดของ ไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า นะคะ สรุปคร่าวๆก็คือสำหรับงานชิ้นที่สองเนี่ยก็ขยายความจากคำอธิบายของงานวิจัยชิ้นแรกนะคะ เพราะงานวิจัยชิ้นแรกเนี่ย ก็ค้นพบแน่นอนเหมือนกันสองชิ้นว่าผู้นำหญิงเนี่ยมีประสิทธิภาพในการจัดการกับการระบาดของไวรัสโคโรนา ดีกว่านะคะ สาเหตุมาจากอะไรชิ้นแรกก็อธิบายว่าสาเหตุเนี่ยก็มาจากคุณลักษณะของผู้นำหญิงนะคะ ประการหนึ่งและคุณลักษณะในเชิงโครงสร้างสังคม หรือโครงสร้างสถาบันอะไรเนี่ยของประเทศประการหนึ่ง ส่วนงานชิ้นที่สองที่เพิ่งกล่าวไปก็จะอธิบายขยายความมากขึ้นในเรื่องของพฤติกรรมศาสตร์นะคะ เรื่องของประสาทวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยว่าผู้นำหญิงเนี่ยก็มี risk averse หรือ การที่ ต้องการเผชิญกับความเสี่ยงที่น้อยกว่าในเรื่องชีวิตของผู้คนในขณะเดียวกัน ผู้นำหญิงเนี่ยก็มีความเห็นอกเห็นใจมากกว่า เพราะนั้นเขาก็ยอมเผชิญกับความเสี่ยงในเรื่องของ เศรษฐกิจเนี่ยที่มากกว่า ประกอบกับผู้นำหญิงเหล่านี้ก็มีความต้องการที่จะติดต่อสัมพันธ์ในเชิงบุคคลมากกว่า ก็มีการสื่อสารกับประชาชนที่ดีกว่า ประชาชนในประเทศเหล่านี้เนี่ยก็ให้ความร่วมมือกับผู้นำหญิงเหล่านี้มากกว่าในการดำเนินนโยบายในการ ควบคุมนะคะการระบาดของไวรัสโคโรนา เพราะฉะนั้นการเรียนรู้จากงานวิจัยดังกล่าวเนี่ย สองชิ้นข้างต้นนะคะ ก็ทำให้เราเรียนรู้ว่าปัจจัยอะไรบ้างเนี่ยที่สามารถส่งผลกระทบต่อการจัดการกับวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะ อย่างเช่นปัจจัยเรื่องของ เพศสภาพความเท่าเทียมกันทางเพศ การชั่งน้ำหนักระหว่างความสูญเสียทางเศรษฐกิจ กับการคำนึงถึงคุณภาพชีวิตของผู้คนและสังคมนะคะ การสื่อสาร ความเป็นประชาธิปไตย และการมีส่วนร่วมของประชาชน ซึ่งแน่นอนว่านะคะ ในอนาคตเนี่ย นอกจากการระบาดของไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ย ประเทศต่างๆ รวมถึงประเทศไทยเนี่ย ก็ต้องเผชิญกับความเสี่ยงรูปแบบอื่นๆ อีกมากนะคะ เช่น การเปลี่ยนแปลง ด้านสภาพภูมิอากาศ สิ่งแวดล้อมนะคะ ขณะนี้เราก็เผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอย่างเช่น การเกิดน้ำท่วมจากปัญหาเรื่อง ลานินญานะคะ หรือภัยแล้งจากเอลนินโยพวกนี้ ซึ่งแน่นอนว่าในการเผชิญหรือปัญหาเหล่านี้การจัดการกับปัญหาเหล่านี้เนี่ย การมีผู้นำที่มีภาวะผู้นำสไตล์การทำงานหรือรูปแบบของผู้นำเนี่ยแน่นอนว่าจะส่งผลกระทบต่อรูปแบบการจัดการและก็ประสิทธิภาพของการจัดการปัญหาเหล่านี้อย่างแน่นอนนะคะถ้ามันมีความแตกต่างกันระหว่างเพศสภาพของผู้นำภาวะ ผู้นำหรือรูปแบบการทำงานของผู้นำนะคะเพราะฉะนั้น ดิฉันก็หวังว่างานวิจัยสองชิ้นนี้นะคะจะช่วยเป็นนะคะกระจกส่องให้เห็นว่าในภาวะวิกฤตเนี่ยเมื่อเผชิญกับปัญหาวิกฤตการณ์ในรูปแบบต่างๆเนี่ยเราเนี่ย ต้องการผู้นำในรูปแบบไหนนะคะแล้วผู้นำที่มีสไตล์ยังไง ที่จะสามารถนะคะเข้ามาจัดการหรือเข้ามา ควบคุม หรือว่าเข้ามาทำให้ภาวะวิกฤตเหล่านี้เนี่ยคลี่คลายไปได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็ ขอจบนะคะรายการเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ